สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย รวยเจอได้น้องอันพารวย กับแม่หมอนนะครับ แม่หมอนหลานน้อยเพิ่นบอกสามตัวหางเดียวงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกเจ็ด นะครับ เพิ่นสิบอกตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็ด้วยกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสามารถได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ซีแฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่หมอนนะคะ แม่หมอนงวดนี้บ่ฝันนะคะ หลานน้อยบอกนะคะ แม่หมอนจมปากจมคอว่าบ่มีเงินไปโรงพยาบาลนะคะหลานน้อยเว้าขึ้นมาเลยนะคะ เพิ่นเคยบอกถูกทั้งสามตัวทั้งสองตัวนะคะ แต่ว่าบ่ได้บอกทุกงวดนะคะ บอกย่ำใดมักจะถูกนะคะ งวดนี้บอกสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
บ่ตาม
ได้ยินแม่ว่าเสียดายเสียดายงวดนั้นพวกหนูมาตาม
ใช้ได้ยัง
งวดเก้าศูนย์น่ะ
ที่ว่า อันฝันว่าเลขขึ้นอยุดหน้าผากเด็กน้อยเก้าศูนย์
แล้วก็
โตบักง่ายว่าคนที่ลูกแม่ได้แม่ได้ตามบ่
ตัวแดงแล้วแม่เนาะ
บ่ได้ตาม
อ๋อแต่เสียดายแท้
ไปอันผัดไปเสือเอาแปดศูนย์
อืมเก้าศูนย์บ่ซื้อเลย
บัดเขาอันบัดเขาบัดเขาเศร้ารับแล้วคิดพ่อเรียกเจ้าของเพิ่นก็เศร้าขายแล้ว
อื
ซื้อประทัน
มซื้อบ่ทัน
เลยบ่ได้
เลยบ่ได้
เพิ่นบ่ขายให้
ฝันไหมฝันไหมงวดนี้ฝันไปแม่
บ่บ่บ่ฝันอิหยังเลย
อ๋องวดนี้แม่หมอนบ่ฝัน
บ่ฝันหยังเลย
คือได้ยินข่าวว่าอัน งวดนี้บ่ฝันที่ว่าหลานน้อยบอกมันบ่ค่ะ
แต่ว่าเราเว้าอยู่ดงว่าเราเว้าผู้เดียวเล่าเราเว้า เพ้อเปอผู้เดียวเล่า
ตุ๊กแกห้องบ่ก่อนก่อนหลานสิเว้า
ห้องแต่ว่าฟังบ่รู้เรื่อง
เพิ่นบ่หัวคือเก่าบ่แม่
เราก็หัวคือเก่าแต่ว่าเราฟังเราว่า บ่รู้เรื่องบ่ว่าจังไดเราว่า
อืม
ผู้เราฟัง
แต่ว่าเมื่อหมดก่อนได้ยินยายแม่ว่าหลานบอกเก้าเนาะตัวเดียวเนาะ หมดก่อนเนาะ
เลยออกเก้าศูนย์เนาะ
เราก็ว่าบ่งวดวังเก้าศูนย์นี่ล่ะเราก็ว่าอยู่บ่เก้า
อืม
แต่ว่าหังบ่ซื้อน้ำเหล้า
เก้าสิเอาหยังใส่
นั่นล่ะนั่นล่ะคือบอก
ยายว่า จักบ่รู้มันก็ว่าจั่งซี้
จักบ่รู้เก้าสิเอาหยังใส่แม่ก็ถามแล้วว่าบ่รู้เราว่าแค่นี้
อืมเลยออกเก้าศูนย์
เนี่ย
แต่ว่า หมู่บ้านนั่งเรียนอยู่แล้วเว้าผู้เดียวเล่า
ค่ะ บ่ได้ถาม
แม่ว่า บ่ได้ถามยายว่าซื้อเด็กตัวใดน้อยจังสิถือ เงินก็อึด หน้าก็อยู่โรงพยาบาลพุ่นผ่าตัดว่าหั่นดอก
บ่ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยว่าเพิ่นได้เว้าขึ้นผู้เดียวเพิ่น แม่ก็ซื้อเอาตัว ศูนย์เก้าห้า
อืมศูนย์เก้าห้า
อีหยังกะ บ่รู้บ่รู้เอาระวังสิ
อื
แล้วก็ย่างหนีเลย
ม
อืม
<laughs> แล้วก็บ่เว้าหยังอีก
อืม
ก็เลยว่าลองลอง
เก้า
เออแม่ก็บ่มั่นใจดอกแต่ว่าก็ลองซื้อนำเพิ่นเนี่ยงวดที่ว่าแต่ละโดนน่ะศูนย์แปดสามก็เล่าเราบอกแม่เล่าแต่สามหมื่นสี่หมื่นกว่างวดน่ะ
จ้า แม่น งวดนั้นแม่เพิ่นก็เว้าให้ฟังอยู่ว่าลูกเพิ่นบอก
บัดนี้นี่เนี่ยละเราก็ลองมาเว้าเมื่อวาน
อืม
แต่ว่าบ่ได้ถามเราดอกคันบ่ถามนี่
อืม
ใครอยู่แต่ว่าคันถามนี่เราบ่บอกเราก็บ่ออก
คันถามนี่สิบ่ ถามนี่สิบ่แม่นคันบ่ได้ถาม
เออเพราะเราบ่บอกคันบ่ถามนี่ออกของเราอยู่คันเราเว้าเอง
อืม อืมอันนี้บอกบอก
วันนี้เอาเองเลยนะแม่เนาะ
นี่เราเว้าเราเอาเองเลยล่ะบัดนี้แม่เลยถามได้ยินแว่วๆ
เอง ค่ะ ค่ะ
เลยถามอีกแล้วเลยว่าไม่รู้ เขาเลยหันหน้าหนีเราก็เลยย่างหนีเลย
แต่ว่า
อืม
เราบอกเทื่อเดียว
แม่ แต่ว่าแม่ยินยินชัดอยู่
เออแม่เพิ่นก็นั่งอยู่นำกัน
จำได้เลย อืม
แต่ว่ามันสิจังไดแม่ก็บ่รู้หรอกสิออกบ่ออกแม่ก็บ่รู้คือกัน <laughs> แต่ก็ลองลองตามลองตามเบิ่ง
อันเดี๋ยวลองถามนะแป้งอีกทีนึง เดี๋ยวลองถามนะแป้ง
ตัวได้ก็แม่ย้ำไหมกันนะแม่
ศูนย์เก้าห้าจ้ะ
ศูนย์เก้าห้าก็บ่แน่เด้อเพิ่นอาจสิสื่อสารกับปู่เนาะ
ศูนย์เก้าห้านะครับ ครับ
บ่รู้คือกันล่ะ
คล้ายๆน้องแท่นน่ะปู่พาเว้าเด้
น้าแป้งอย่างนี้ลูกสาวบอกว่า
อ๋อน้าแป้งก็อยู่นำกัน
ค่ะนั่งอยู่กัน
โอ้ได้ยินนี่เนาะ
อืม
เราถามกับบ่ว่างเลย
น้าแป้งได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
โอ้ยังว่าเดี๋ยวไปหาเบิ่งอยู่
จ้ะ
อืม
เพิ่งมาจากกรุงเทพฯครับ
โอ้
โอ้บ่ได้ไปนั่นวันนี้ว่าไปงานหรอวะ
มาสิไปล่ะเขาได้คนก่อน
ว่าสิไป ก็เอาคนเขาไป
อืมเดี๋ยวก่อน
อืม
ก่อนกันเลย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ห้อยยาแล้วเดี๋ยวนี้
แป้งได้นี่
ถ้าคน
วันนี้พอลุงว่างบ่
หมอกไว้ให้มันอ่อน
อืมงวดนี้
มื้อแลงว่าสิอัดอัดก่อน
งวดนี้แม่ก็สิลงทุนแต่เลขหลานน้อยบอกนี่ล่ะค่ะ
จ้ะ แต่ว่าก็สิบ่ได้ซื้อหลายดอกบ่มีเงิน
เอาติ
แม
บ่มีเงินก็สิเหมารถ
่น
เติมน้ำมันนั่นไปหับลูกไส้
เพิ่นเป็นหยังแม่จั่งได้นอนโรงบาล
พา เพิ่นเจ็บท้องพาใส่ติ่ง
โอ้ว่าสิให้พาไปหา
อื
บันว่าว่านบ้านสิได้ออกบ่ได้ออกท้องเพิ่นอืดเลยบ่ได้มา
ม โรงบาลใด
กาฬสินธุ์
เบามันไป
อืมส่งส่งกาฬสินธุ์
พ่อใหญ่หำน่ะเฝ้า
เออคันบ่ว่างก็บ่เป็นหยังสั่น
เพิ่นบ่แม่นว่าเพิ่นบ่เคยบอกถูกเนาะสามตัวนี่เคยบอกถูก
เคยบอก ก็เลยว่าอยากแต่ว่าลองมึงแหน่ราคาได้นำเพิ่น
สามตัว
อืม
ค่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะน้องเพิ่นเคยบอกถูกสามตัวตรงๆมาแล้วหลังจากนั้นก็สามตัวก็บ่เคยบอกว่าแม่นติแม่
บ่ เอ่อ
เคยบอกเที่ยหนึ่งสามตัวแล้วก็ออกสามตัวตรงๆงวด เดี๋ยวนะมันหาเออศูนย์แปดสามเนาะศูนย์แปด
สาม
ที่แรก
สาม
แล้วก็
มันบอก
ที่แรก
มาบอก
สองตัวก่อนสองงวด
ที่แรกเพิ่นบอกสองตัวสองงวดเด้
ค่ะ
อืม
ห้าศูนย์กับอันแปดห้า ก็ออกของเราตรงๆแต่ว่าบ่ได้ซื้อ
บอก บอกสองตัวก็ออกสองก็ออกสองงวดแล้วมาบอกสามตัวก็ออก
วันนี้ งวดที่สามก็ออก
แต่งวดเจ็ดเก้าเนี่ยแม่งวดกับแกเนี่ยตีกับแกนะ
สาม สามสามตัว
เออแม่นงวด
ศูนย์แปดสามบัดนี้มา มาหลังๆนี่มามาสองเทื่อแล้วสองงวดแล้วที่ว่าสองตัว
ก็มาบอกกับแก่เนาะที่
อืม
ของเรา
ว่ากับแก่ห้องเพิ่นก็มาเว้าสองตัว
เนี่ย
เนี่ยเพิ่นบอกยามใด
เอาน้ำมันเด้
ก็ออกยามนั้นอยู่เด้
ออกทุกงวดเด้อล่ะ
ออกทุกเทื่อแต่ว่าเราสิ
ตามสังเกต
โดนๆเราสิมีเทื่อ
อืม
แต่ว่าเราบ่ได้บอกทุกงวดแม่นบ่แม่
บ่
บอกยามใดออกยามนั้นแต่ว่าบ่ได้บอกทุกงวด
บ่จ้ะ
เคยบอกสามตัวกับเขาตรงๆ
เอาตรงๆแม่ว่าอัน
แต่ว่าวันนี้บ่แม่เพิ่นสิให้โชคใส่สงกรานต์บ่แม่
งวดนั้นว่าบ่มีเงินแล้วว่าเอาให้แม่ในจักสิบบาทเลยได้สิบบาทสามตัว
อื
อืม
แม่บ่มีเงิน
ม
วันนี้แม่ก็บอกลอยๆเนาะ
งวดนั้น วันนี้อันนี่ก็เว้าเพิ่นก็เว้าไปเองเพิ่นบ่ได้ถาม งวดงวดนั้นก็บ่ได้ถามเพิ่นก็เว้าจังซี่แหละ
ค่ะ
ไปโรงเรียนแต่งตัว
อืมแต่งตัวไปโรงเรียนยามมื้อืเช้าแล้วว่า
อ ม
เว้าแม่ก็ซื้อเอาตัวเราเลยวาจั่งซี้ขึ้นรถกำลังจะไปส่งโรงเรียนก็เลยบอกแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็เลยซื้อเอาห้าสิบบาทถึงเจ็ดสิบบาทนี่แหละ
ค่ะ
อืม
ห้าสิบบาท
ตัวใดแม่เป็นคนนี้จะชัดเพิ่นบอกตัวใด
ได้แต่เปอร์เซ็นต์
งวดนี้งวดนี้ศูนย์เก้าห้าจ้ะ
ศูนย์เก้าห้านะ
อืมศูนย์เก้าห้า
แต่ว่าก็ตามเบิ่งค่ะมันออกของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็บอกถืออยู่ให้
เดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้นะครับ
เป็นตัวเลขเราเพราะว่าเฮาเฮาเฮาบ่มีหม้องอั่น
ให้เข้ากันละ คิวขมวดแล้วเล่า
ว่างๆนะ
อืมเฮาบ่มีหม้องวางโทรศัพท์เฮายืนสัมภาษณ์แม่เพิ่นอืมหางเดียวเด้อเนาะ
เอา
ทางเดียวครับ
จ้ะ ครั้งเดียว
คิดว่าน่าจะซื้อได้เนาะน่ารวยเนาะเลขตัวนี้
ครับเรียนในสุว่าจะว่าว่าดังมา
คือเลขสองตัวซื้อยากก็อัดสามตัวเลยเด้อพี่น้องอัดหนักๆจัง
อืม
มาซอยค่าน้ำค่าไฟแม่หมอนแม่หมอน <laughs> ช่วงนี้อัตคัดแม่นบ่แม่ทั้ง
ซึ่ง
ตะขัดแห้ง
ลูกเข้าโรงพยาบาล
คนป่วยเนาะ
เป็นคนป่วยน่ะ
ก็บอกลอยๆหลานหน่อยก็เลยบอกขึ้นมาเลย
จ้ะ
อืมว่าบ่มีเงินทั้งสิไปโรงพยาบาล ทั้งสิไปนู่นไปนี่บ่มีเงินหลานน้อยบอกขึ้นมาเลยสามตัว
เมื่อว่าเพิ่นสิ เมื่อว่าเพิ่นสิให้โชคบ่ก็เลยคิดว่านะ
ก็บ่แน่เพราะว่าหนูว่าแต่ละครั้งเท่าที่เท่าที่หนูสังเกตเพิ่นอาจสิสื่อสารกับปู่พญานาค
จ้ะ
อืม
ปู่พญานาคอยู่บ้านแม่หมอนอยู่หน้าบ้านบ้านหลังนี้เย็นเย็นพี่น้อง
เนี่ยครับ
นะคะก็มีส่วนอยู่บางครั้งก็สื่อกับปู่พญานาคบางครั้งกับ
กับแก
กับแก่เนาะ
จ้ะ
ปู่ปู่กับแก่กับแก่เฒ่านะแม่เพิ่นฮ้องเสียงดังๆใครตัวเพิ่นบ่หัวก่อนเนาะแม่เนาะ
อันโตนั่นเพิ่นบ่ค่อยบ่ค่อย
ก่อนสิฮ้องเพิ่นสิหัวเนาะ
เขาคงบ่ค่อยห้องเด้ตัวนั้น
ห้องเด้
มา
ตัวนั้น
โดนโดนสีห้อง
ตัวนั้นบ่ค่อยห้องหางด่วน
ก่อนสีห้องของหัว
อืม
ก่อนสิห้องเพิ่นสิหัวก่อนเลยหัวดนเพิ่นจั่งค่อยห้อง
เด็กน้อยบ่แล่นหูหาตาแหกติเนาะยามเพิ่นหัวเนาะ
อืม ชินแล้ว
<laughs> คือชิน
บ่แต่ที่แรกเลยก็ตื่นอยู่
อ๋อ
แต่แม่ก็ยังตื่นบ่บ่เคยได้ยิน
อืม กับแก่หยังคือหัวจั่งซี้
มันหัวเอ๊ะเอ๊ะว่ามันเสียงเด็กน้อยหัวเนาะ
อืม
เสียงดังเอ้า
น้ำแป้งจังหัวคือว่ะ <laughs> หนูเอาน้ำคลิปน้ำแป้งไว้แล้วว่ากับแก่บอกเลขแต่ว่าก่อนสิบอกเพิ่นหัวก่อนพวกหนู <laughs> หัวซักตายอยู่อืม
คุณเราสอนเราก็สอนคือๆยังว่า
นี่นะครับผู้เป็นบอก นะครับ
อืมนะคะนะคะถูกร้านเพิ่นบอก
ร้านผู้นี้นะครับเป็นผู้บอกประจำ
แอลซุมือจะอันคุ้มให้พ่อตาอันเฮ็ดสาน้ำหน่อยให้โอ้ยให้พ่อมีเงินก่อนว่าดอก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเรียนอยู่ปใดแล้วแม่
อยู่ปสิอยู่ปสามค่ะ
ขึ้นปสี่
เพิ่นสิขึ้นปสี่นี่แหละเปิดเทอมนี่แหละ
ที่นี่
แต่ว่าเพิ่นบอกยามใดก็แม่นตลอด
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกทุกงวดเด้อพี่น้องโดนๆบอกเที่ยเอาให้มันได้
นี่นะครับ วันนี้สามตัวเลย
เพิ่นบ่ได้บอกตลอดนะคะนานๆบอกที่นะคะให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้ออืมช่วงนี้ปิดเทอมนะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็เลยเห็นหน้าปกติบ่ค่อยเห็นเพิ่นง่ายๆดอก ไปโรงเรียน
เพิ่นก็นอน
ผู้นี้บอกเลยว่าเป็นวัน
อันอันนี้เป็นลูกแม่เดียวกันบ่แม่
จ้าน้องเพิ่นแหละ
อืม
ไปเรียกกันเนาะ
ผู้หนึ่งอาจสิคือพ่อผู้หนึ่งอาจสิคือแม่เนาะ
ครับกับวางวาย เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่หมอนนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่หมอนหลานน้อยบอกสามตัวหางเดียว งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกเจ็ดนะครับ หลานน้อยบอก ศูนย์เก้าห้านะครับ ตัวเดียวนะครับศูนย์เก้าห้า ถ้าตัดเป็นสองตัวกับศูนย์เก้าเก้าห้าศูนย์ห้านะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ